ตั้งแต่เด็กมาก็อยู่กับยายอยู่กับตา อยู่กับยายอยู่กับตาแล้วก็แบบ ในเด็กคือแบบไม่มีข้าวกินเลยนะพี่ นมจะกินยังไม่มีเลยพี่ ก็คือยายต้องแบบต้ม ไอ้น้ำสาวข้าวมาให้เรากิน หนูก็แบบ พยายามแบบปั่นจักรยานแบบไปหาเขาอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงแบบไม่มาหาหนูบ้าง น้อยใจ เขาก็บอกว่า จะไปตามหามันทำไมมันก็ไม่ได้เลี้ยงมึงอะไรประมาณนี้บอกหนูก็บอกว่าอย่างน้อยเขาก็แบบก็คือพ่อ ตามหามาตั้งแต่เด็กเพราะ คือมันอาจจะแบบ เราไม่ได้สร้างบุญมาด้วยกันแบบ หรือเปล่าถึงแบบทำให้เราแบบสวนทางกันอย่างนี้
วันนี้ทีมงานอีเต้ยอีจันเดินทางมาที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี เพื่อฟังเรื่องราวของน้องเบส เด็กสาววัย 20 ปี ที่ต้องพลัดพรากจากพ่อตั้งแต่เธอยังไม่ลืมตาดูโลก
อยากตามหาพ่อ ยายทำไมพ่อหนูไปไหนอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าพ่อมึงติดคุก แล้วทีนี้แม่มึงก็ไปเอาผัวใหม่แล้วพ่อมึงมาตอนมึง6 เดือนเขาก็เอานม มาทิ้งให้3 กระป๋องแล้วก็ตังค์300แล้วเขาก็ไป บอกว่าพ่อมึงเห็นแม่แบบมีผัวใหม่เขาก็เลยไปมั้งอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เลยไม่กลับมา
นม3กระป๋องกับเงินอีก300บาท เป็นของรับขวัญเพียงชิ้นแรกและชิ้นเดียวจากพ่อ แม้ตั้งแต่วันนั้นพ่อจะไม่กลับมาหาอีก แต่เบสก็ไม่เคยหยุดที่จะเป็นฝ่ายตามหาพ่อ
ตอนที่ไปตามหาพ่อนั่นก็ อยู่ อนุบาลหรือป.1 ก็ไม่รู้จะป.1 ป.2 ประมาณนี้ป .3 อนุบาลก็เหมือนจะเคย
ไปตามหาคุณพ่อตอนอนุบาล โอ้โฮ
เพราะตอนนั้นแบบ เล่นแก่งเลยครับ พาจะมีน้องอีกคนนึงตอนนี้น้องไปทำงานคือปั่นไปด้วยกัน2 คน
อืมๆ
ผ่านไปแบบก็ชวนน้องเอ้ย เกมแบบ อยากเห็นพ่อเห็นเขาบอกว่าพ่อกูมาวันนี้ก็เลยน้องก็แบบไปที่พาไปก็พานปั่นจักรยานจากหมู่4เป็นหมู่8ก็ไกล
จริงเหรอ
สุดท้ายก็ไม่เจอ <laughs> จริงปั่นโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนที่ไปตอนเด็กๆปั่นไปตลอดอะเขาบอกว่าพ่อมา ก็ปั่นไปปั่นไปดู
มันรู้สึกยังไงตอนนั้นที่ได้ยินข่าวว่าพ่อมา
ก็ดีใจค่ะแต่พอไปแล้วแบบเขาบอกเอ้ยพ่อแบบพ่อมันกลับไปแล้วเมื่อกี้นะก็แบบ ก็รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะก็เราแบบไปก็หลายรอบแล้ว
อืม
แล้วก็แบบพ่อไปแล้ว พ่อแบบพ่อไปแล้วพ่อกลับไปแล้วอย่างเงี้ยตลอดเลยก็ เลยนึกในใจสงสัยไม่มี คงแบบไม่มีบุญได้เจอกันเขาอาจจะแบบ ให้เรามาแบบแค่เป็นพ่อลูกกันแค่นี้
ข่าวจากปู่ที่คอยส่งมาบอกทำให้เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งนับวันเวลาเฝ้ารอแต่ในทุกครั้งเธอกลับได้พบเพียงความผิดหวังไม่มีแม้แต่เงาของพ่อจนบางครั้งเธอเองก็ท้อใจ
หนูก็ คิดอยู่นะคะว่า หนูก็แบบ พยายามแบบปั่นจักรยานแบบไปหาเขาอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงแบบไม่มาหาหนูบ้าง น้อยใจแต่ก็อย่างว่าแบบ เขาก็เป็นพ่อเราบางทีก็เขาก็บอกว่า จะไปตามหามันทำไมมันก็ไม่ได้เลี้ยงมึงอะไรประมาณนี้บอกหนูก็บอกว่าอย่างน้อยเขาก็แบบก็คือพ่อ เราก็แบบเราก็อยากเห็นหน้าบ้างเขาบอกเอ้ยเราเหมือนพ่อเราเหมือนพ่อนะอะไรประมาณนี้ บางทีแบบถามยายบอกมึงก็ไม่ถ้ามึงอยากเห็นมึงก็ส่องกระจกดูหน้ามึงนั่นแหละเหมือน ตั้งแต่เด็กมาก็อยู่กับยายอยู่กับตา อยู่กับยายอยู่กับตาแล้วก็แบบ ในเด็กคือแบบไม่มีข้าวกินเลยนะพี่นมจะกินยังไม่มีเลยพี่ ก็คือยายต้องแบบต้ม ไอ้น้ำซาวข้าวมาให้เรากิน ก็ต้องไปช่วยยายถางหญ้าเอาตัง ข้าวคือแบบกว่าจะได้กินแต่ละมื้อนี่คือแบบลำบากนะพี่บางวันกับข้าวไม่มีมีแต่ข้าว น้ำพริกถ้วยหนึ่งนี่หนูก็อยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำพริกน้ำตาลถุงหนึ่งเอาน้ำตาลขยำข้าวก็คือจบ ก็คือเราก็กินได้ พอโตมาแบบเรารู้เรื่องขึ้นปุ๊บ เอ้ยวัดมีข้าวบางทีแบบมีงานวัดงานวัดก็แบบไปเอาข้าวมากิน ตี 5ปุ๊บคือแบบตื่นเราเป็นผู้หญิงอะพี่แต่เราแบบต้องมาช่วยพระเดินบิณฑบาตกับน้องสองคน เพื่อแบบ จะได้แบบมีข้าวมีขนมบางทีเขาอาจจะให้ตังค์เรามาใช้อะไรประมาณนี้
ชีวิตที่ต้องดิ้นรนว่ายากแล้ว แต่ความคิดถึงที่ยังโหยหาพ่อและแม่ มันยากยิ่งกว่า
กว่าจะได้เรียนหนูโห อนุบาล1 6 ขวบเลยค่ะได้เข้าโรงเรียนช้าแล้วทีพอเรียนป.1 ปุ๊บแม่ก็บอกแม่ไม่มีตังค์นะ ก็เลยแบบส่งหนูไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำตอนป.2
อืม
แล้วก็ไปเรียนอยู่นู่นบางทีแบบ แล้วก็วันพ่ออย่างเงี้ยเห็นบางทีแบบเอ้ยครอบครัวพ่อแม่มาหาเงี้ยแม่เราก็แบบไม่มาพ่อแบบก็ไม่เห็นแล้วยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อ บางทีแบบเห็นแบบพ่อแบบกอดลูกอย่างเงี้ยก็ว่าเอ้ยทำไมแบบเราไม่มีพ่อมากอดอย่างนี้บ้างอะไรประมาณนี้
แล้วทำไงอะวันนั้นน่ะ
ก็น้อยใจ <laughs> ก็น้อยใจก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ว่าอยู่โรงเรียนก็แบบเคยเรียงความ วันพ่อวันแม่ประมาณนี้ก็ บางทีก็ได้ที่1ที่2เหมือนเอาชีวิตเราไปเล่าไปเรียงความ ก็อยากมีแบบครอบครัวแบบเขาอยากให้แม่แบบสนใจ อยากมีพ่อบางทีก็คิดนะว่า ถ้าพ่ออยู่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
20 ปีกับความพยายามตามหาพ่อ แม้จะต้องพบกับความผิดหวังซ้ำๆ แต่ในวันนี้เบสก็ยังไม่หมดหวัง ขออีเต้ยอีจันช่วยตามหาให้ได้เจอพ่อสักครั้งก็ยังดี
ไม่อยากบอกพ่อว่าก็พยายาม ตามหามาตั้งแต่เด็กแล้ว คือมันอาจจะแบบ แบบ เราไม่ได้สร้างบุญมาด้วยกันแบบ หรือเปล่าถึงแบบทำให้เราแบบสวนทางกันอย่างนี้ ทั้งที่เราแบบ ไปทุกรอบที่แบบ ถามปู่ว่าพ่อจะมาอีกวันไหนคือเราไปทุกรอบ แต่ไปทีไรคือแบบ เอ้ยพ่อมึงออกไปแล้วเมื่อกี้นี่นะพ่อมึงออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือได้ยินแต่คำคำนี้ ก็มึงบางทีก็กลับมาก็ ร้องไห้กับน้องเอ้า บอกก็ เราก็ปั่นกันไปเร็วสุดแล้วนะเกมแบบทำไมมันถึงยังสวนกับพ่ออยู่วะอะไรประมาณนี้
พยายามขนาดนี้แล้วรอมาขนาดนี้แล้วให้โอกาส พี่เต้ยอีกสักนิดหนึ่ง พี่จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็แล้วกัน
ค่ะ
ยามคิดถึงพ่อทำได้เพียงส่องกระจกตามคำบอกเล่าส่งๆของคนรอบตัว 20 ปีที่ไม่เคยคิดหยุดที่จะตามหา วันนี้หวังเพียงว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเธออีกสักครั้ง ภารกิจนี้จะลงเอยยังไง เป็นกำลังใจให้น้องเบสแล้วก็อีเต้ยอีจันกันต่อ EP 2 พรุ่งนี้
คุณพี่จ๋าสวัสดี <laughs> คุณพี่เป็นเจ้าหน้าที่อบตที่นี่หรือเปล่า เป้าหมายหนูคือหมู่ที่9ไปทางไหนหรอ
หมู่ 9เราต้องขึ้นเดินเราต้องขึ้นไปตามถนนเส้นนี้นะคะ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
แคป
ผู้ใหญ่มีคนนามสกุลนี้บ้างไหมเอ่ย
เขาไม่ได้อยู่ที่หมู่ 9ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า